สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ KOMNA Channel ครับ คลิปนี้ครับก็จะเป็นคลิปที่แปลกแหวกแนวมานิดนึงนะฮะ นั่นก็คือเป็นคลิปของ สิบ ผลปีศาจที่ไม่เกรงกลัวการตกน้ำทะเลนะครับ ไม่กลัวเลยนะครับว่าน้ำทะเลนั้นจะอันตรายแค่ไหนครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยสามารถที่จะพยุงตัวเองครับให้ลอยเหนือน้ำได้อะไรประมาณนั้นนะ ซึ่งมีด้วยกัน สิบ ผลปีศาจกันเลยทีเดียวนะครับ จากที่ผมจัดมาให้ในคลิปนี้นะฮะน้ำทะเลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถือได้ว่าเป็นของอันตรายเป็นของแสลงหรือว่าเป็นปรปักษ์กับผู้ที่ใช้ผลปีศาจผู้ที่มีความสามารถพิเศษแบบโดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่ว่าไม่น่าเชื่อครับว่าพวกเขาสิบคนเหล่านี้ครับก็ไม่ค่อยจะเกรงกลัวหรือว่ามีความสามารถที่สามารถ support ตัวเองไม่ให้ตัวเองนั้นไปโดนน้ำทะเลได้อยู่ในระดับหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าสิบผลปีศาจนี่ครับมีผลปีศาจอะไรกันบ้างครับผลปีศาจผลแรกเลยครับผลโยมิโยมิของบรูคนั่นเองครับหลังจากที่บรูคตายไปครับแล้ววิญญาณเขาออกจากร่างเนี่ยกว่าที่บรูคจะกลับเข้าร่างตัวเองได้นะครับก็ผ่านระยะเวลาไปนานเลยทีเดียวฮะร่างกายของบรูคก็แห้งเหี่ยวครับเหลือแต่กระดูกนะครับเนื้อหนังมังสานี่ไปหมดแล้วครับพอบรูคฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับการที่เขาเหลือแต่กระดูกเนี่ยครับทำให้ตัวของเขาเนี่ยเบาหวิวฮะสามารถวิ่งบนน้ำทะเลได้แบบว่าไม่เกรงกลัวน้ำทะเลกันเลยทีเดียวนะก็ตัวเบามากๆครับเบาก็เลยวิ่งบนน้ำทะเลได้นะแต่ว่าความจำกัดหรือว่าข้อจำกัดในการเดินทางบนน้ำทะเลของบรูคนะครับก็มีอยู่นิดนึงครับว่าต้องใช้กำลังขาของตัวเองนะถ้าเกิดว่าบรูคนั้นเพลียหรือว่าวิ่งจนอ่อนแรงครับก็จะตกน้ำกันไปตามระเบียบนะก็คือสามารถเดินทางบนน้ำนะครับวิ่งบนน้ำได้ในระดับหนึ่งนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะวิ่งได้ตลอดไปนะก็แต่ก็ยังถือว่าความสามารถของบรูคนะครับก็ไม่กลัวน้ำทะเลในระดับหนึ่งนะฮะสามารถวิ่งบนน้ำได้เลยทีเดียวนะฮะคนต่อมาครับไดอาเมนเต้ครับผู้มีความสามารถของผลปีศาจพลิ้วไหวครับก็ถือว่าเป็นผลปีศาจอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ไม่กลัวน้ำทะเลอีกเช่นกันนะเพราะว่าการที่พลิ้วไหวเนี่ยครับไดอาเมนเต้ก็จะทำตัวเองให้พลิ้วไหวครับร่างกายของไดเมนเต้ก็จะเป็นลักษณะแผ่นบางๆครับผมพลิ้วไหวครับสามารถลอยอยู่บนอากาศได้ในระดับหนึ่งนะฮะถ้าเป็นลักษณะนี้ครับตัวไดเมนเต้เนี่ยก็จะสามารถพยุงตัวเองให้อยู่เหนือน้ำทะเลได้ครับไม่ต้องกลัวที่จะต้องตกน้ำทะเลนะฮะแต่ว่าข้อด้อยก็คือการที่พลิ้วไหวแบบนี้ครับถึงแม้ว่าจะลอยได้ระดับหนึ่งครับไม่ต้องกลัวตกน้ำทะเลนะแต่ว่ามันเคลื่อนไหวช้าครับผมการที่เคลื่อนไหวช้าครับถ้าเกิดว่าเดเมนเต้เนี่ยไปอยู่บนน้ำทะเลครับก็คงจะอยู่ได้ไม่นานนะเพราะถ้าเกิดว่ามีคลื่นจากน้ำทะเลครับไม่จำเป็นจะต้องสูงมากครับสักเมตรหนึ่งครับก็คงจะกลืนเดเมนเต้ให้ตกน้ำทะเลไปได้แล้วละครับก็นั่นก็แปลว่าความสามารถของผลปีศาจพลิ้วไหวนั้นไม่กลัวน้ำทะเลด้วยเช่นกันนะครับพยุงตัวเองได้ในระดับหนึ่งครับลอยอยู่บนอากาศได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่สามารถเคลื่อนที่หรือว่าเคลื่อนไหวแบบเร็วๆได้นะฮะผลปีศาจฮานะฮานะของนิโคโรบินค่ะก็เป็นอีกผลปีศาจหนึ่งนะครับที่ไม่ต้องกลัวการตกน้ำทะเลอีกเช่นกันนะเพราะว่านิโคโรบินเนี่ยเธอสามารถกางมือออกมาเยอะๆครับให้กลายเป็นลักษณะของปีกแล้วก็พยุงตัวเองลอยอยู่บนท้องฟ้าได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะฮะ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆมันก็เพียงพอแล้วครับที่จะทำให้เธอนั้นไม่ตกน้ำทะเลนะเพราะว่านอกจากเธอจะพยุงตัวเองให้อยู่กลางอากาศได้แล้วเนี่ยเธอยังสามารถใช้ความสามารถแตกหน่อของเธอนั้นยื่นมือออกไปยาวไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเกาะสิ่งของไปเกาะต้นไม้หรือว่าไปเกาะอะไรก็ได้ครับผมที่จะทำให้ตัวเธอนั้นไม่ต้องตกทะเลลงไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสามารถที่เจ๋งใช้ได้เลยนะครับสำหรับนิโคโรบินนะฮะสารพัดประโยชน์ดีจริงๆฮะผลปีศาจแยกส่วนของบากี้นะครับก็แน่นอนครับว่าแยกส่วนได้ทำให้บากี้นั้นลอยได้ก็ไม่ต้องกลัวที่จะต้องตกน้ำทะเลด้วยเหมือนกันนะฮะแต่ว่าความสามารถของบากี้ก็มีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าการที่ตัวบากี้นั้นลอยได้ครับจุดศูนย์กลางนั้นจะต้องอยู่ที่เท้านะครับคือเอาเท้าเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางครับส่วนตัวบากี้ครับที่ลอยได้ก็จะมีรัศมีครับเท้าเนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางครับก็คือเคลื่อนไหวได้ในขอบเขตหนึ่งนะฮะความสามารถของผลปีศาจผลที่ห้าที่ไม่กลัวน้ำนะครับก็เป็นของผลปีศาจผลโอเปโอเปของลอคุงนะฮะก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าลอนั้นถ้าเกิดว่ากาง room เนี่ยเขาสามารถเคลื่อนไหวใน room ได้อย่างอิสระแล้วก็เป็นมิติที่เขาสามารถทำอะไรก็ได้ครับอย่างในตอนที่ลอนั้นเคยเหวี่ยงถังแล้วก็ไปช่วยซันจิให้รอดพ้นจากการโจมตีของโดฟามิงโกนะครับดีนะที่ช่วยทันนะไม่อย่างนั้นท้องของซันจินี่เป็นรูโบแน่ฮะเรียกได้ว่าลอยไปช่วยนี่กลางท้องทะเลกันเลยทีเดียวนะฮะข้อจำกัดก็มีเช่นกันนะครับถึงแม้ว่าลอจะกาง room แล้วก็จะสามารถทำอะไรได้อย่างอิสระใน room นะครับแต่การที่ลอนั้นจะเคลื่อนไหวบนท้องทะเลครับก็มีขอบเขตอยู่เหมือนกันครับขอบเขตก็คือภายใน room ของตัวลอเองนั่นแหละฮะและถ้าลอไม่มีวัตถุที่จะใช้สับเปลี่ยนตำแหน่งระหว่างตัวลอกับวัตถุเองเนี่ยลอเองก็จะไม่สามารถเอาตัวเองนั้นไปอยู่เหนือน้ำทะเลได้นะครับแต่ก็ถือว่าโดยรวมก็เป็นความสามารถที่เจ๋งอยู่เหมือนกันนะครับได้ทั้งรุกได้ทั้งรับนะครับได้ทั้งการเคลื่อนที่นะครับสำหรับผลโอเปโอเปฮะเจ๋งมากฮะผลปีศาจฟูวะฟูวะครับของชิกิราชสีทองคำครับสำหรับผลปีศาจนี้อย่าเรียกว่าไม่กลัวจะดีกว่าครับเรียกว่าคำว่าน้ำทะเลนี่คือไม่อยู่ในหัวเลยดีกว่า คือไม่แคร์อยู่แล้วครับว่าน้ำทะเลมันจะอะไรยังไงครับเพราะว่าตัวของชิกิเองเนี่ยครับมันลอยได้นะครับลอยแบบไม่แคร์สื่อกันเลยทีเดียวครับลอยแบบสบายใจเฉิบเลยนะฮะไม่กลัวอยู่แล้วครับว่าน้ำทะเลจะมายังไงคลื่นจะแรงแค่ไหนพายุท้องฟ้าอะไรเป็นยังไงครับมันลอยอยู่เหนือน้ำทะเลด้วยความสามารถของมันเองอยู่แล้วนะฮะนอกจากที่จะทำให้ตัวเองลอยได้แล้วครับก็ยังสามารถทำให้วัตถุสิ่งของอื่นๆที่ไม่มีชีวิตเนี่ยครับลอยขึ้นได้อีกด้วยครับแล้วก็ผลปีศาจฟูวาฟูวานี่ก็เป็นผลปีศาจที่ผมอยากได้มากๆด้วยนะฮะผมนี่ก็อยากจะบินได้นั่นเองฮะ <laughs> ผลปีศาจควบคุมแรงโน้มถ่วงของฟูจิโทระนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันชื่อผลปีศาจอะไรกันแน่นะแต่ว่าคงจะไม่พลิกโผเท่าไหร่นะครับว่าคงต้องเป็นความสามารถของผลปีศาจแน่นอนเลยนะฮะฟูจิโทระก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ไม่ค่อยได้แคร์น้ำทะเลอะไรสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าความสามารถในการควบคุมแรงโน้มถ่วงของเขาเนี่ยครับ ก็จะสามารถพยุงตัวเองให้ลอยอยู่เหนือน้ำทะเลได้แบบชิลๆอยู่แล้วนะครับและที่ยิ่งไปกว่านั้นครับพลังอันมหาศาลของฟูจิโทระแล้วก็พลังอันแสนพิสดารของเขาเนี่ยครับสามารถแบกเรือรบทั้งลำครับให้ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่บนท้องฟ้าได้อีกด้วยฮะเหมือนกับตอนที่คุณลุงฟูจิโทระนั้นนั่งซดบะหมี่อย่างสบายใจแล้วก็ควบคุมให้เรือนั้นลอยอยู่บนท้องฟ้าแล้วก็ไปโจมตีเรือเทาซันซันนี่นะครับทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับทำเหมือนกับว่า มันเป็นเรื่องง่ายๆที่ใครคนหนึ่งจะทำอะไรเรื่องแบบนี้นะครับก็เป็นความสามารถที่แปลกพิสดารอยู่คนเดียวนะสำหรับฟูจิโทระนะผลกุลุกุลุหรือว่าผลหมุนของบัฟฟาโลนะครับหมุนติ้วๆนะครับก็ทำให้ตัวบัฟฟาโลเนี่ยเป็นมนุษย์ที่แบบว่าหมุนติ้วๆได้แล้วก็ลอยอยู่บนกลางอากาศได้แบบสบายใจนะครับเวลาทำภารกิจครับก็มักจะจับคู่กับเบบี้ไฟครับแล้วก็เป็นเครื่องโดยสารให้กับเบบี้ไฟครับเวลาเดินทางตัวบัฟฟาโลนะครับก็จะทำให้ตัวเองนะครับเป็นเหมือนกับเครื่องพาหนะให้กับเบบี้ไฟครับหัวหมุนได้นะครับแล้วก็ขาสองข้างนั้นก็หมุนติ้ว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 นะครับลอยตัวอยู่บนกลางอากาศนะครับผมก็เรียกได้ว่าพลังอย่างนี้นะไม่ต้องกลัวน้ำทะเลอีกเช่นกันนะครับเพราะว่ามันสามารถลอยอยู่บนน้ำทะเลได้แบบไม่ต้องแคร์อยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องแคร์อยู่แล้วครับว่าน้ำทะเลจะเป็นอะไรยังไงครับมันลอยของมันได้แบบสบายใจอยู่แล้วนะฮะผลปีศาจผลที่เก้าครับผลปีศาจอิโตะอิโตะผลเส้นด้ายของโดฟลามิงโกครับความสามารถสุดเจ๋งของผลด้ายนี้นะครับอย่างที่โดฟลามิงโกเคยใช้แล้วก็วิ่งเหาะเหินบนกลางอากาศได้แบบสบายใจนะครับวิ่งบนกลางอากาศได้เหมือนกับวิ่งในสนามเด็กเล่นครับวิ่งเร็วจีเลยครับวิ่งคล่องปลอเลยครับนั่นก็เป็นเพราะว่าโดฟลามิงโกเนี่ยใช้ด้ายของตัวเองครับไปพันบนเมฆนะครับพอพันบนเมฆแล้วปุ๊บเนี่ยตัวโดฟลามิงโกก็จะสามารถเดินทางไปไหนมาไหนบนท้องทะเลได้อย่างสบายใจครับในบริเวณที่มีเมฆนะแต่สำหรับข้อจำกัดในพลังของผลอิโตอิโตนั่นก็คือถ้าเกิดว่าในบริเวณไหนที่ไม่มีเมฆโดฟลามิงโกก็จะไม่สามารถเดินทางไปได้นะครับแต่ว่าความสามารถระดับนี้ของโดฟลามิงโกมันก็เพียงพอแล้วครับที่จะทำให้โดฟลามิงโกนั้นไม่ต้องเกรงกลัวน้ำทะเลแล้วก็ไม่กลัวที่จะต้องตกทะเลไปนะครับเพราะว่าใช้ด้ายพันเมฆไว้ครับตัวมันเองมันก็ลอยแบบสบายใจแล้วก็ต่อสู้บนกลางอากาศเหาะเหินเดินอากาศได้อย่างกับว่าตัวมันเองลอยได้ยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะผลปีศาจผลสุดท้ายครับผลฮิเอะฮิเอะหรือว่าผลเยือกแข็งของ อาโอคิยินะครับแน่นอนครับว่าเป็นผลปีศาจหนึ่งครับที่เจ๋งมากๆครับไม่ต้องกลัวน้ำทะเลครับแล้วก็มีพลังที่แบบเวอร์วังอลังการมากครับความสามารถที่แบบเวอร์สุดๆเลยนะครับนั่นก็คือท่าไอเอทครับยุคสมัยน้ำแข็งนะสามารถแช่แข็งทะเลทั้งน่านน้ำทะเลแบบให้แข็งไปได้เลยครับแค่นี้ครับผมก็ แค่นี้ก็ไม่ต้องกลัวที่จะต้องตกน้ำทะเลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเพราะว่าทะเลมันแข็งโป๊กไปแล้วครับ <laughs> ไม่ต้องแคร์อยู่แล้วนะและ อา โอ คิเนี่ยยังสามารถใช้ความสามารถของตัวเองนะครับเดินทางบนท้องทะเลได้แบบสบายใจครับโดยการปั่นจักรยานไปเรื่อยๆนะครับอารมณ์ประมาณว่าปั่นปั่นจักรยานเอาปั่นปั่นจักรยาน
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักร ยานกัน
อะไรอย่างนั้นเลยนะครับปั่นจักรยานบนท้องทะเลแบบสบายใจ แบบเรื่อยๆเปื่อยๆตามสไตล์ อาร์ โอ คิยินะครับชิลๆนะฮะเป็นความสามารถที่ไม่กลัวน้ำทะเลที่ผมชอบมากที่สุดในสิบผลปีศาจที่ผมหามาเลยนะฮะก็ครบแล้วนะครับสำหรับสิบผลปีศาจที่ไม่ต้องเกรงกลัวน้ำทะเลนะครับไปดูสติกเกอร์ไลน์น้องแก้มป่องจอมป่วนกันดีกว่าครับน้องแก้มป่องจอมป่วนครับเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าชอบกวนมือกวนเท้าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ่อแม่พี่น้องหรือใครๆก็ตามแต่ครับที่แชทกับเราและเราอยากจะแบบว่ามีกวนๆเขานิดนึงครับก็จัดได้เลยนะครับสำหรับสติกเกอร์ไลน์น้องแก้มป่องจอมป่วนนะฮะไปดูที่ช่วงต่อไปกันต่อเลยครับถามดีๆตอบกวนๆครับอยากรู้ครับว่าเงินเดือนของพลเรือเอกได้เท่าไหร่ฮ่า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  เงินเดือนเหรอครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าได้เท่าไหร่ครับแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องเงินเดือนของพวกทหารเรือหรือว่าอาชีพต่างๆในวันพีซนี่ อาจารย์โอดาเขาจะไม่ได้ให้ความสำคัญสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่ได้มีการเปิดเผยมาเลยครับว่า อาชีพในวันพีซแต่ละคนแต่ละอาชีพนี่คือได้รายได้กันเท่าไหร่นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับถ้าจะให้เดาก็คงจะสูงระดับหนึ่งละมั้งครับนะก็มั้งนะฮะก็เป็นถึงระดับพลเรือเอกที่ตำแหน่งสูงสุดๆยศสูงสุดๆนะฮะเป็นระดับท็อปของกองทัพเรือขนาดนี้ครับก็คงจะเยอะอยู่พอสมควรครับก็คงจะเป็นรายได้ที่ทำให้แบบว่าอยู่กินกันอย่างสบายเลยแหละฮะลาฟเทลมีแต่โรเจอร์และพวกที่ไปถึงอยากรู้ว่ามีหลักฐานอะไรที่แสดงว่าโรเจอร์ไปถึงลาฟเทลจริงๆเพราะที่ดูมามีแต่รู้ว่าโรเจอร์ไปถึงแต่ไม่เห็นมีหลักฐานอะไรช่วยอธิบายหน่อยครับสำหรับหลักฐานล่ะครับมันก็คงจะไม่มีอะไรเป็นหลักฐานนะเพราะว่ามาถึงทุกวันนี้ก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่แบบเป็นชิ้นเป็นอันอ่ะมันมีแต่คำพูดนะครับคำพูดแบบปากต่อปากมาว่าโรเจอร์นั้นเคยไปถึงลาฟเทลมาแล้วครับคนที่เคยพูดก็จะมีคล็อกคัสครับเลลี่นะครับรวมถึงตัวโรเจอร์เองด้วยนะครับในตอนที่โรเจอร์เนี่ยสนทนากับหนวดขาวนะครับโรเจอร์ก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเคยไปลาฟเทลมาแล้วนะแถมยังจะใจดีบอกทางไปลาฟเทลให้กับหนวดขาวด้วยนะแต่ในทางกลับกันครับหนวดขาวบอกว่า ฉันไม่สนใจไปลาฟเทลซะหน่อยนะครับหนวดขาวก็เลยไม่ได้ถามทางไปลาฟเทลกับโรเจอร์นะครับกลายเป็นว่าในการสนทนาครั้งนั้นครับโรเจอร์ได้บอกถึงความหมายที่แท้จริงของคำว่าดีในชื่อของเขาแทนนะครับก็สำหรับหลักฐานก็ไม่มีนะครับมีแต่คำพูดนะแต่ก็คงเป็นคำพูดที่เชื่อถือได้นะครับเพราะว่าระดับคนที่พูดนี่ก็เป็นคนที่น่าเชื่อถือได้นะครับไม่ใช่คนที่จะมาคุยโวโอ้อวดอะไรอยู่แล้วนะผมเกลียดตอนพี่บ่นจังฮ่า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 เกลียดตอนผมบ่นเหรออย่าเพิ่งเกลียดกันสิครับแหมผมบ่นมาซะขนาดนี้ครับคิดว่ามีคนชอบหลายคนนะ เฮ้ยผมบ่นก็จริงนะแต่ว่ามีคนชอบหลายคนนะเวลาที่แบบผมบ่นไปเรื่อยๆพูดนอกเรื่องอะไรอย่างนี้คือมันฟังเพลินไง ถึงจะไม่มีสาระแต่ว่าฟังเพลินนะก็สังเกตได้จากยอด Subscribe นะครับแสนเจ็ดเข้าไปแล้วนะถ้าเกิดว่าคนไม่ชอบผมบ่นนี่คงไม่มีใครกดติดตามถึงขนาดนี้แน่นอนนะเพราะฉะนั้นครับน้องก็เช่นกันนะครับอย่าเพิ่งเกลียดกันนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมอนุญาตให้ชอบผมได้อย่างเดียวนะครับไม่อนุญาตให้เกลียดกันนะ <laughs> ไหนๆก็ดูคลิปกันแล้วนะครับจะมาเกลียดกันทำไมล่ะฮะเออผมว่าโอซุรุตอนแก่ก็สวยอยู่นะลองดูพวกป้าแก่ๆในเรื่องนี้สิพอแก่หน้าเหี้ยมากเนี่ยไปว่าหน้าเขาเหี้ยอีกนะ <laughs> เตี้ยลงอ้วนขึ้นแต่โอซุรุหน้าตาก็โอเคอยู่หุ่นก็โอเคอยู่ครับฮ่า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  เนี่ยมีการชมคุณป้าซุรุแบบว่าออกสื่อนะครับถ้าเกิดว่าคุณป้าเขาได้ยินนี่ไม่เขินตัวบิดกันเลยเลยไงครับเนี่ย <laughs> คิดอะไรกับคุณป้าซุรุเขาหรือเปล่าครับเนี่ยชมกันซะขนาดนี้นะฮะคุณป้าซุรุก็แน่นอนครับว่าคือตอนสาวเนี่ยเขาสวยมากๆอยู่แล้วนะครับแต่พอ <laughs> อายุเยอะนี่ก็ไปกันตามเวลานะฮะแต่โดยรวมของคุณป้าซุรุตอนแก่นี่ก็ถือว่าไม่ได้อะไรมากนะครับไม่ถึงกับแบบขี้เหร่เกินไปมากนะเพราะว่าอย่างที่สมาชิกท่านนี้คอมเมนต์มาครับก็บอกว่าคนอื่นๆในการ์ตูนเรื่องวันพีซครับสาวๆคนอื่นเนี่ยพอแก่มานี่บางคนก็อ้วนนะครับบางคนก็แบบแก่แบบดูไม่ได้เลยนะครับก็มีคุณป้าซุรุที่แบบว่าแก่เหี่ยวก็จริงแต่ว่าไม่ถึงกับขี้เหร่หรืออัปลักษณ์ไปนะครับก็ <laughs> เป็นคำพูดที่น่าจะทำให้คุณป้าซุรุนี่แบบเขินตัวลอยกันเลยทีเดียวนะฮะไอพี่ต้อมผมแม่งเป็นไรไม่รู้เวลาจะกินข้าวทีไรดูช่องพี่ตลอดสามรอบแล้วแบบไม่ได้ตั้งใจ อ่าน่าจะหมายถึงพี่ของเขานะพี่ของคุณณัฐพลนะครับชื่อต้อมนะครับเวลาจะกินข้าวเนี่ยชอบดูช่องของผมนะ <laughs> ก็เป็นเรื่องดีไม่ใช่เหรอเออจะกินข้าวอะไรก็ดูช่องของผมไปนะครับเพลินๆนะฟังสนุกดีนะถือว่าไม่แปลกนะเวลาที่แบบจะทำอะไรฆ่าเวลาแบบกินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วดู YouTube ผมก็เป็นนะบางครั้งเวลาที่ผมกินข้าวหรืออาบน้ำอะไรพวกนี้ผมก็จะเอาโทรศัพท์ไปดู YouTube ในห้องน้ำด้วยเหมือนกันนะครับเวลาอาบน้ำบางทีผมก็เปิดเพลงหรือว่าอะไรไปครับก็ <laughs> ถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพราะตอนกินข้าวผมก็เป็นเหมือนกันนะผมก็ดูอะไรที่ผมชอบไปนะครับเวลากินข้าวผมก็ดู YouTube ในเรื่องอะไรที่ผมชอบตอนนั้นผมก็จะดูตอนนั้นไปนะครับก็ถือว่าดีนะและที่สำคัญเนี่ยมันจะดีมากๆเลยถ้าเกิดว่าดูช่อง KOMNA CHANNEL นะครับมีหลายคลิปให้ดูนะครับมีการ์ตูนทั้งวันพีซดราก้อนบอลอะไรก็มีนะครับดูกันให้เต็มที่ดูกันให้หนำใจครับ สี่ห้ารอบอยากดูดูไปเลยครับผมไม่ห้ามนะ <laughs> งานอดิเรกของมนุษย์แฟนฝ่ายหญิงคือการจับผิดและหาเรื่องทะเลาะกับมนุษย์แฟนฝ่ายชายค่ะ confirm อ่าแล้วก็มีทิ้งท้ายมาว่าไม่ใช่และแต่ถ้าเกิดว่าพูดมาขนาดนี้ผมว่ามันใช่แล้วแหละฮะ อ่าแล้วก็เป็นงานอดิเรกของมนุษย์แฟนฝ่ายหญิงที่แบบมันน่าขนลุกขนพองมากเลยครับ <laughs> ใช้คำว่างานอดิเรกครับงานอดิเรกคืออะไรคือเราจะทำเมื่อเราว่างแสดงว่ามนุษย์แฟนผู้หญิงพอว่างปุ๊บแม่งหาเรื่องจับผิดผู้ชายครับเป็นอะไรที่น่ากลัวมากครับแล้วก็เป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดด้วยฮะคืออยู่กันไม่สุขหรอครับอย่างนั้นฮะว่างปุ๊บแม่งจับผิดว่างปุ๊บแม่งจับผิดว่างปุ๊บแม่งก็จับผิดอีกนะฮะหาเรื่องทะเลาะกันแท้ๆนะเป็น จะเรียกว่าไงครับคือมนุษย์แฟนมนุษย์ผู้หญิงครับเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดน่าโมโหสุดๆ มีงานอดิเรกในการจับผิดชาวบ้านเขาเนี่ยนะโอ้พระเจ้าครับผมประเทศไทยนะครับอยู่กันไม่เป็นสุขแน่ฮะไม่เอานะครับสำหรับผู้หญิงทุกๆคนที่ฟังอยู่นะครับไม่เอางานอดิเรกแบบนี้นะ ปวดหัวฝ่ายชายเขาเปล่านะครับเออ เอาเวลาว่างไปทำอย่างอื่นดีกว่าครับไม่มานั่งจับผิดกันดีกว่านะฮะไม่งั้นทะเลาะกันตายแน่นอนฮะพี่ครับพี่คิดว่าลุงเลลี่ปะทะกับอาวุธโบราณโปเซดอนลุงแกจะไหวไหมครับเห็นว่าลุงแกว่ายน้ำข้ามคามเบลได้อย่างสบายๆเลย คุณลุงเลดี้ปะทะกับอาวุธโบราณโปเซดอนเหรอโปเซดอนก็คือ มันคือยังไงคือแบบเจ้าทะเลแบบไซส์ยักษ์ size big เลยครับมาหนึ่งฝูงนะครับผมแล้วคุณลุงเลลี่จะไหวนะผมเดาว่าไม่น่าไหวนะแต่ถ้าเกิดว่าให้คุณลุงเลลี่จัดการกับชิราโฮชิที่เป็นคนควบคุมเจ้าแห่งท้องทะเลเนี่ยผมว่าได้แบบง่ายๆแน่นอนนะแต่ถ้าเกิดว่าจะให้คุณลุงเลลี่แบบเข้าไปปะทะกับเจ้าแห่งทะเลแบบสิบตัวสิบกว่าตัวอะไรอย่างนั้นนะคงไม่ไหวนะคุณลุงแกก็เก่งก็จริงอยู่นะครับแต่ว่าจำนวนขนาดนั้นกับไซส์ขนาดนั้นนะอาจจะไม่ไหวก็ได้นะ ดูสังขารลุงแกด้วยนะครับแก่แล้วนะ พี่ครับเรียวคุกเกียวมันมีตัวตนจริงป่ะฮะพี่ก็ต้องมีเลยครับก็โดฟามิงโกก็เคยพูดให้เราได้ยินครั้งหนึ่งนะครับว่าเรียวคุกเกียวเนี่ยความเก่งกาจนั้นเป็นระดับปีศาจเลยนะฮะโดยการเอาฟูจิโทระเนี่ยไปยกย่องว่าแกเนี่ยเป็นพลเรือเอกคนใหม่ใช่ไหมล่ะฉันเคยได้ยินชื่อเสียงมาบ้างแล้วได้ยินข่าวว่าแกเนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดเหมือนกับเรียวคุกเกียวเลยนะเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องเป็นคนที่มีตัวตนจริงอยู่แล้วนะฮะพี่ครับไอ้ตรงแดงๆที่อยู่บนหน้าของดราก้อนคือรอยสักหรืออะไร รอยสักเหรอครับก็ผมเดาว่าน่าจะเป็นรอยสักมั้งครับหรือหรือเปล่าหรือว่าแผลเป็นวะ <laughs> ขอเดาว่าเป็นแผลเป็นแบบเพราะรอยสักมันจะแบบคือมันไม่น่าจะเป็นแบบเส้นเป็นเส้นแบบนั้นไงน่าจะเป็นรอยแผลเป็นมากกว่านะครับอาจจะเป็นการตั้งใจทำสัญลักษณ์ขึ้นมาเองของดราก้อนก็ได้นะเพราะถ้าเกิดว่าเป็นรอยสักมันน่าจะสักเป็นลวดลายแบบอื่นมากกว่าอย่างตัวลอยเงี้ยก็มีรอยสักแบบสวยๆใช่ไหมเต็มตัวเลยนะฮะแต่ของดราก้อนมันเป็นแบบเส้นๆเส้นๆนะฮะไม่น่าจะมีใครไปสักอะไรที่มันแปลกประหลาดแบบนั้นนะคิดว่าคงเป็นรอยแผลนะที่ดราก้อนสร้างขึ้นมาเองเออขอเดาอย่างนี้ดีกว่านะครับอาจจะเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างของดราก้อนเขานะฮะ พี่ครับกินข้าวหรือยังโอ้โหมีคนมาเป็นห่วงเป็นใยแบบนี้รู้สึกแบบซึ้ง <laughs> จะร้องไห้ ทำคลิปมาตั้งนานไม่เคยมีคนเป็นห่วงเราเลยอ่ะมีแต่น้องคนเดียวก็บอกว่าผมกินข้าวหรือยังกินเรียบร้อยนะครับขอบคุณมากนะสำหรับการเป็นห่วงนะก็สำหรับที่ผมเพิ่งกินไปเมื่อกี้นะผมก็ทำคลิปไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ออกไปกินข้าวแล้วก็มาทำช่วงถามดีๆตอบกวนๆต่อนะครับก็เรียบร้อยครับผมเมื่อกี้ก็ออกไปกินก๋วยเตี๋ยวนะฮะเป็นบะหมี่นะครับบะหมี่น้ำตกเนื้อเปื่อยด้วยนะฮะอร่อยกันเลยทีเดียวนะครับกินโฮเด้งมานะครับหน้าปากซอยนะ ขอบคุณมากนะเออนานๆทีจะมีคนเป็นห่วงเรานะรู้สึกปลื้มปิ่มเลยนะฮะไอ้สัตว์ชอบมากเลยเดี๋ยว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 คือชอบชอบแล้วทำไมเรียกว่าไอ้สัตว์ล่ะ <laughs> คือเริ่มเริ่มงงแล้วครับคือชอบก็ชอบก็ชมมาเฉยๆก็ได้ไม่ต้องไอสัตว์ก็ได้พี่รู้สึกสับสนมากเลยว่าจะชมหรือจะด่าเอาสักอย่างได้ไหมครับเนี่ยนะฮะเออเออถ้าถ้าจะด่าก็ด่าเลยครับไม่ว่านะฮะถ้าจะชมก็ชมนะฮะมาทั้งชมทั้งด่าอย่างนี้คือแยกภาษาไม่ถูกนะครับว่าจะรับอันไหนก่อน <laughs> จะรับคำชมหรือจะรับคำด่าก่อน <laughs> สับสนเหมือนกันนะครับก็เอาว่าเอ่อสำหรับกรณีนี้ก็คิดเข้าข้างตัวเองก็แล้วกันนะครับคิดว่าชมก็แล้วกันนะเป็นการชมแบบ ชมด้วยความจริงใจนะครับไอสัตว์กูชอบมึงว่ะ <laughs> เดาว่าชมก็แล้วกันนะเออนะก็ขอบคุณมากที่ที่ชอบกันนะครับพี่ผมว่าคนที่ฝากแผลไว้ที่ท้องของไคโดได้นี่โหดมากแน่ๆเลยใช่ครับผมว่าถ้าเกิดว่าไอ้แผลนั้นเนี่ยเป็นของฝีมือของศัตรูที่ต่อสู้กับไคโดและทำได้ถึงขนาดนั้นนะผมว่าแม่งเก่งมากๆอ่ะดูอย่างแชงคูเนี่ยผมแดงครับตอนแรกเขาก็ไม่ได้มีแผลเป็นนะฮะที่ดวงตานะแต่กลายเป็นว่าแชงคูเนี่ยเปิดเผยออกมาว่าไอ้แผลเป็นที่ดวงตาของเขาเนี่ยมันมีคนทำนะครับแล้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับไอ้หนวดดำนั่นเองฮะเป็นคนที่สร้างบาดแผลอันแสนปวดร้าวให้กับแชงคูนะและภายหลังก็ปรากฏตัวขึ้นมานะครับว่าหนวดดำแท้จริงแล้วเนี่ยเป็นคนที่มีฝีมือร้ายกาจมากๆครับแต่ว่าเก็บซ่อนฝีมือของตัวเองเอาไว้แล้วก็ดำเนินแผนการตัวเองเนี่ยภายใต้ร่มเงาของหนวดขาวครับพอสบจังหวะสบโอกาสดีครับผมก็ฆ่าซัดนะฮะแล้วก็แย่งชิงผลปีศาจที่ตัวเองต้องการมาเป็นของตัวเองครับและปัจจุบันนี้ก็ได้รับตำแหน่งเป็นถึงหนึ่งในสี่จักรพรรดิครับชั่วร้ายมากๆครับเก่งสุดๆอีกด้วยครับก็น่าจะเป็นกรณีเดียวกับไคโดครับไอตัวที่สร้างบาดแผลให้กับไคโดได้ถึงขนาดนั้นครับก็ต้องเป็นคนที่โหดสัตว์รัสเซียฝีมืออยู่ในระดับที่ไม่ได้แตกต่างกับไคโดอยู่แล้วนะฮะแต่ติดอยู่อย่างเดียวนะครับคือปัจจุบันนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าแผลนั้นเป็นมายังไงกันแน่ครับแล้วก็ <laughs> เป็นแผลของศัตรูของไคโดหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเอาเข้าจริงๆนี่เป็นแผลที่มาจากการฆ่าตัวตายเป็นงานอดิเรกของไคโดนี่คือพลิกล็อกมโหฬารเลยนะ <laughs> คดีพลิกเลยนะอย่างนั้นมันจะมีผลปีศาจประเภทเพิ่ม damage ให้ตัวเองหรือเปล่าเนาะฮ่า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 ประมาณว่าเหมือนแฮมเมอร์ในฮอนอะฮ่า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  น้องคนนี้ครับคือคุณจิรายุนะครับเอาฮอนมาผสมรวมกับวันพีชเข้าไปแล้วนะครับ <laughs> แฮมเมอร์ในฮอนเลยเหรอเพิ่ม damage เยอะเลยนะฮะก็ผลปีศาจที่เพิ่ม damage เหรอก็ประมาณพวกสายโลเกียไงก็นั่นแหละการโจมตีมันก็โหดๆทั้งนั้นนะไม่ว่าจะเป็นผลไฟของเอสนะก็เพิ่มการโจมตีขึ้นมาได้แบบหนักหน่วงเลยนะครับแล้วก็ผลลาวาของอาไคนุนะครับหมัดลาวานี่โหดสุดๆนะต่อยทีโดนจังๆนี่คือสาหัสกันเลยนะครับถ้าตัวอ่อนๆหน่อยนี่ถึงกับตายเลยนะก็คงจะเรียกได้ว่าเพิ่ม damage ได้เหมือนกันละมั้งเนอะ <laughs> แล้วก็ดูเหมือนว่าคุณจิรายุนี่จะชอบเล่นฮอนเป็นพิเศษนะสามารถเอาฮอนที่มาปนกับวันพีชได้เลยนะเออคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าอะไรวะมึงพูดดังว่ะโถ่เอ้ยเสียงแม่งดังหนวกหูว่ะเฮ้ยเสียงดังอะไรวะเขาก็ฟังกันมาอย่างนี้ทั้งนั้นนะผมก็พูดโทนนี้มาตลอดนะไม่ดังหรอกครับผมจะบอกอะไรให้ครับทำไมเสียงมันดังครับไม่ได้ <laughs> ก็ลดเสียงลงนี่ครับจะไปเปิดเสียงดังสุดทำไมครับถ้าเปิดเสียงดังสุดมันก็ดังแล้วครับเพราะนั้นครับคุณก๋วยจั๊บหลักเมืองนะครับก่อนที่จะบอกว่าผมพูดเสียงดังนี่กรุณาลดเสียงของตัวเองนิดนึงนะครับถ้าเปิดในคอมก็ลดเสียงในคอมออกนะฮะถ้าเกิดว่าเปิดโทรศัพท์ก็ลดเสียงโทรศัพท์ลงนิดนึงนะคือเบาเสียงลำโพงนะเอาง่ายๆครับผมผมพูดธรรมดานะครับไม่ได้ตะโกนเลยสักนิดเดียวนะใจร่มๆนิดนึงครับตั้งสติก่อนวางถุงกาวลงนิดนึงแล้วก็หลีเสียงของตัวเองนะก่อนที่จะมาว่าคนอื่นเขานะ <laughs> เออนะฮะ พี่ครับผมขอสิบอันดับคนที่มีความสามารถสายโลเกียที่กากที่สุด สายโลเกียเหรอมันไม่มีกากกันดิสายโลเกียมีแต่เก่งๆทั้งนั้นเลยอ่ะที่ ที่ปรากฏมาในวันพีซนะครับถ้าเกิดว่าสายอื่นๆก็คงจะมีแบบพวกโซออนหรือว่าสายพาราเมเซียที่มันกากๆอะไรเงี้ยเออมันก็พอมีนะแต่ว่าสายโลเกียนี่ในความรู้สึกผมนะผมยังไม่เห็นอันไหนที่มันกากเลยสักอันนะมันเก่งๆด้วยกันทั้งนั้นเลยนะฮะผมนี่ดูทีไรชอบทุกครั้งมันคือคลิปที่ม้วนคักคักม้วนคักคักหมายถึงอะไรภาษาอีสานนะมันมากๆนี่เหรอใช่ไหมไม่รู้ว่าแปลถูกหรือเปล่านะ <laughs> ผมนี่ดูทุกคลิปเลยวงเล็บดูแล้วเองด้วยนะพี่ดูแล้วเองด้วยดูแล้วเองด้วยคืออะไรวะ <laughs> ดูแลตัวเองด้วยเหรอหมายถึงอย่างนั้นหรือเปล่าจะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆอยากดูคลิปสนุกๆแบบนี้ไปนานๆแฮชแท็กรักช่องนี้มากครับโอ้โห ซึ้งอีกแล้ว <laughs> น้ำตาจะไหล มีคนเป็นห่วงเรามีคนอยากดูคลิปของเรา <laughs> ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะขอบคุณมากนะสำหรับคุณทศพลตาทองนะครับมีการแบบบอกให้เราแบบดูแลตัวเองด้วยนะพี่ได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆโอ้โห นี่มันแบบตื้นตันแบบสุดๆเลยนะครับเอาไปห้ากะโหลกนะสำหรับคอมเมนต์นี้นะ โดนใจสุดๆนะฮะโอเคก็ผมก็ถือว่าเป็นการปิดท้ายคลิปนี้ด้วยคอมเมนต์แบบซึ้งกินใจผมเองนะฮะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับก่อนจากกันไปก็ผมอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดสั่นระฆังเอาไว้ครับเพื่อที่คลิปใหม่มาจะได้อัปเดตกันแบบทันท่วงทีนะครับจะได้ไม่ต้องพลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ